สวัสดีครับผมสวัสดีครับธงชัย ชาแนล นะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับชมคลิป หน้านะครับ มื้อนี้สีผ้านะครับสีผ้าหรือว่าสีผมกับสีมหัดคือกันนะครับในการผูกใส่ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ แล้วก็การจุดนะครับจักสิถือวิธีบ่นะครับ ครับมาเบิ่งกันเลยครับใส่ของผมนะครับเป็นใส่ของนะครับใส่ของโคแมนครับ อันนี้เป็นใส่ของโคแมนครับผม ใส่ของโคแมนเบอร์21นะครับเบอร์21นะครับ นะครับ ครับมาผูกกันเลยครับ ก็ตาม วิธีการของผมเนี่ยครับ ใส่ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ถุงหนึ่งแบบนี้ครับเบื้องลักษณะทางในครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ ครับโคแมนครับ ใส่ตะเกียงโคแมน ครับ ผูกตรงนี้ครับ ตรงที่มีร่องนะครับ ผูกเข่าตรงที่มีร่องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่าจะเป็นยังไงครับ ดำบ่โอ้ดำอยู่ ครับดำเนี่ยจังน้อยครับ ครับมาวางไว้จังซี่เลยครับ จะเห็นกันนะครับเห็นกันชัดๆ อย่าดึงแห้งนะครับเพราะว่าเป็นสายเทียนนะครับ อย่าดึงแห้งดึงเพราะให้อยู่มัดไฟอยู่ครับ ดึงแห้งขาดอีกครับ ดึงพ่ออยู่นะครับ เดี๋ยวดึงแห้งขาดนะครับเป็นใส่ ใส่กับตะเกียงครับที่ตะเกียงผมก็คือ อีด้านะครับอีด้า1350นะครับ350แรงเทียนนะครับ เรียบร้อยครับเป็นลักษณะนี้ครับ ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ สีโป่งๆเนี่ยครับเนี่ยเนาะครับดึงโป่งๆเนี่ย มือดำมือครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็ใส่นะครับ เรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปใน อัน นะครับแบบนึงครับ ผมนะครับใส่เข้าไปในตัวตะเกียงครับ ครับ อึ๊บ ใส่ยากจังหน่อยครับ โอเค นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับแต่ว่า อันนี้คือกรณียังมาไทยใส่อัน ที่ยังเขาเอิ้นใส่ โถนะครับใส่แก้วนะครับ กรณียังมาใส่อัน กระจกเขาเอิ้นกระจกที่ครับ ครับ แป๊บนึงครับ นะครับเป็นของบัตเตอร์ไฟนะครับโอ้บัตเตอร์ไฟ ใส่ลงไปครับ อาจจะพอดีนะครับ เดี๋ยวจังใส่แอลกอฮอล์นะครับเดี๋ยวจังใส่แอลกอฮอล์เดี๋ยวจังใส่ นั่น มือดำนิดหน่อยครับ อันนี้จะให้ตรงกับ ตรงก้านนะครับ ตรงกับก้าน นี่ก่อนเนี่ยปึ๊บ โอเค นะครับ โอเค ตรงเรียบร้อยปึ๊บนะครับ ต่อไปก็สิเดี๋ยวสิลองผ้า จุดเบิ้งนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ ครับฝาครอบ ครับปึ๊บ แป๊บนึง นะครับหลังจากใส่แล้วครับนะครับใส่เรียบร้อยใส่แอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับจะเป็นการสูบลมนะครับ นะครับเป็นการสูบลม อัดลมเข้าไปครับ มาเบิ่งกัน เป็น ตะเกียง อีด้านะครับน่าจะอ่านอีด้าเนาะอีด้าแล้วก็1350แรงเทียนนะครับ350แรงเทียนนะครับ นะครับอีด้า นะครับ ครับผมอีด้าเอ็กเพสนะครับ original นะครับ มาลองกันเลยครับ ซื้อมาใส่เนี่ย มาลองกันเลยครับจะเป็นยังไง แต่มันก็จะลุกบึ้ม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 แล้วครับ ไฟก็จะลุกบึ้มบึ้ม นะครับ ผมมาเบิ่งกันเลยครับ ครับติดแล้วครับ แล้วบังคับให้ฮ้อนแล้วก็เผาใส่ครับ เบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับสิติดบ่ ครับ ครับกำลังปรับครับ ปรับเผาใส่ให้ขาวครับ แสงกำลังออกครับผม ครับให้แสงดีอยู่ครับ จ้าดีครับผมแสงจ้า ถือว่ามาตรฐานครับ ครับ ครับมาเบิ่งครับ ให้แสงสวยครับ ก็โอเคครับผม ใส่ของ โฟร์แมนนะครับ ให้แสงสวยครับผม นิ่งดีครับนิ่ง ครับผมถือว่าสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ